ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คุณรัศมีแขมีปัญหาเรื่องของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สายตายาว
ใช่ค่ะ คือมองมองตัวเล็กๆไม่เห็น ก็ก็เลยไปตัดแว่นค่ะ
อ่ะแล้วแล้วมันรู้สึกว่ามันผิดปกติมากขึ้นไป จากตรงนั้นยังไงฮะ
ก็ ก็แว่นอันเดิมก็ใส่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ก่อนที่จะมารู้จักงานวิจัยแอปโก้เนี่ย
ครับ
ได้คุยกับลูกไว้ว่า เอ๊ะ เหมือนแว่นอันเก่ามัน มันมองแล้วมันไม่ชัด ก็คิดว่าจะไปตัดแว่นอันใหม่
อืม คือเลนส์เนี่ยมันไม่เสื่อมหรอกแต่เราเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าสิบปีแล้ว
อ่าเสร็จแล้วก็
ค่ะ
จะไปตัดแว่นใหม่
ค่ะ
เสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็พอดีเพื่อน <chuckles> เพื่อน พามารู้จักงานวิจัยแอปโก้
อ๋อ อ่าฮะ
ก็ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เมื่อวันที่สองตุลาก็
ครับ
ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เราได้งานวิจัยชิ้นนี้ออกมา
ดี ใช่ค่ะงานวิจัยแอปโก้ค่ะ
นะครับ อืมอืมแล้วแล้วยังไงครับได้ทดลอง
ก็ตั้งแต่วันที่สองตุลา
อืม
รู้สึกว่าดีขึ้น ตาใสขึ้น แล้วก็ เอ๊ะทำไมมอง
อืม
มองตัวเล็กๆเห็น พอด
ใส่แว่นด้วยป่ะฮะใส่แว่นอันเดิมป่ะฮะ
ี ไม่ไม่ อันเดิมค่ะ
อ่าอันเดิมยังใส่อยู่
คือเมื่อก่อนจะจะติดแว่น คือไปไหนต้องมองกระเป๋าก่อนว่ามีแว่นไหมเพราะว่าถ้าออกไปข้างนอก
อ่า
ไม่มีแว่นมันก็จะ
ทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะมันน่ารำคาญคือ
อื ม คือมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นเป็นอุปกรณ์ประจำตัว
คือต้องพกแว่นเรื่อยๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆอะนะฮะเออ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วนะต้องมีแว่นตาอีกนะอ่ะเสร็จแล้วก็ได้ลองทดสอบดูเรื่องเอ่อเกี่ยวกับสายตาเกี่ยวกับดวงตาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ ค่ะ
รู้สึกใสขึ้นตาใสขึ้น
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นกี่วันถึงรู้สึกว่าเห็นผลความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
สิบสองวันค่ะ
อืมเร็วนะฮะถือว่าเร็วมากเออ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้พกแว่นละ
ฮะ
แล้วก็มาดู ก็ยังตอนแรกก็งงๆนะคะ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงเร็วขนาดนั้น แล้วก็มาดูดูดูที่บอร์ดก็ก็อ่านได้ก็ไม่พกแว่นแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็คือชีวิตดีขึ้น
คือพูดง่ายๆว่า
คือมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ไม่ต้องใส่แว่นก็สามารถดำเนินชีวิตได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ อ๋อ
เราสบายขึ้นชีวิตดีขึ้นคือคือไม่วิตกกังวลว่าแว่นอยู่ไหนต้องพกแว่น
ครับ อืมอืม ไม่สงสัยเหรออาจารย์พิเชษฐ์เอาอะไรให้กินเนี่ย
ตอนแรกสงสัยค่ะ
เออ
แต่พอพอเป็นผลอย่างนี้ใช่ไหมคะทำให้เราเข้ามาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มขึ้นจากอาจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์
อืมอืมอืม พอเข้าใจหลักการมันก็ก็มาค้นคว้าเพิ่มเติม
ที่มีการบรรยาย ค่ะ ใช่ค่ะก็เข้าใจ
นะครับ ก็จะได้ประจักษ์แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะทุกวันนี้ก็เนื่อง
แล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
โอ้ดี